สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเริ่มเบิ่งการก่อสร้างอีกแล้วเด้อจ้า ฟ้าฝนก็ยังมืดครึ้มอยู่ ยังบ่ทันละอันนั้นอยู่ แต่ว่าคือออกแสงแดดๆออกจักหน่อยหนึงละ วันนี้เฮาก็ไปเบิ่งสร้างเลยจ้าเฮ็ดฮอดคันได้ละ เป็นมือกล้องให้น้าบ่าวได้จ้ามื้อนี้ บ่าวเด่นอันนี้ สบายดี <laughs> บัดนี้ก็เข้าไปเบิ่งด้านในเลยเด้อจ้าเด้อ ทางอัน โซนทางโทงนี่ก็เพิ่นได้โบกเรียบร้อยเบิดแล้วจ้า
เอาเสียงเข้ามาเสียงมาถึงเรื่องไหน
มื้อนี้โบกในห้องเด้อจ้าพี่น้อง ห้องนี้น่าจะแล้วได้มื้อนี้ แต่ยังเหลือห้องอันนี้ห้องน้องลูก บาวันเพิ่นก็อยู่ด้านในซอยสร้างเฮ็ดโน่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้อง ขยันแท้นะบ่าวนี่กะ
เอาสบายดีพี่น้อง
บ่าวหน้า สร้างประจำเลยพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าตลอดแต่ละมือต้องเข้ากล้อง ต้องทำใจในเด้อสร้างเด้อแต่ละมือต้องเข้ากล้อง
เอากล้องที่เลยสองแล้ว
อืม
ไปไปสอง
ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงแล้วพี่น้องไอ้สร้างก็ยังบ่ทันละเซาเฮ็ดงานอยู่
มันจะสีฟ้าหมด
ทางนี้ก็โบกแล้วเบิดแล้วเบิ่งในกล้องแล้วนี่คือคือน้อยได้พี่น้องเอ้ย
เอาสีฟ้าหมด
ที่จริงมันก็กว้างอยู่สามเมตรพุ่นใด
มันก็สีฟ้าพ่อ
ห้องหนึ่งสามเมตรยาวไปก็สี่เมตร
เอาล่ะ
สร้างสุดนี่ถือว่ามีแต่คนดูดูพี่น้องเอ้ย ขยันเฮ็ดงานขนาด เจ้าของบ้านน่ะบ่ได้ค่อยเร่งปานใดดอก สร้างเร่งเดี๋ยวนี้ <laughs> สร้างเร่งเลยแหละพี่น้อง คนนี้ก็เป็นลูก
เอาเอามาเอามาให้กูนั่นแหละ
ลูกเคยสร้างเด้อจ้าลูกอันคนไทยได้นี่พี่น้องเอ้ย คนไทยเนี่ยนี่นี่ผู้สูงสูงนี่คนไทย
บางเขนบางเขนก็บอกแม่เนาะเปิดหัว
ฮะ
พูดพูดพูด
อำเภอบ่
อยู่หัวของเจ๊
จังหวัดกรุงเทพ บะ
ของหัวของ
ห้วยควงเลยพี่น้อง
เฮ้ยบอกแม่เนี่ยแม่บางเขนบอกใช่ก่อนละ
ห้วยควงนี่มัน เป็นอำเภอบ่ เป็นเขต
เขตบางเขน
เขตบางเขน
ห้วยขวางห้วยขวาง
อ๋อ คนไทยด้วยจ้า
คนใหญ่
เพิ่นก็มาตั้งแต่ยังบ่ทันบ่ทันแล้วมีโควิดพู้นแหละเพิ่นมาอยู่นี่ก็พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็โควิดก็สิข้ามไปก็ยากยากแล้ว ข้ามไปข้ามมายากยากก็เลยอยู่เลย
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮ็ดธุรกิจจะเพิ่นได้แฟนเป็นคน คนลาวเป็นไงลูกสาวของ
เปิดร้านอาหารเนาะ
เออเปิดร้านอาหารในหาดอาหารอาหารร้านลูกเป็ด
ร้านอาหารลุงเป็ด
เพิ่นมาบริหารอยู่กับพี่พี่ล่ะ แฟนเพิ่นก็เป็นเป็นลูกของลูกของลูกสร้างเป็ดนะพี่น้องเลย อยู่หลายปีแล้วได้ลูกคนหนึ่งแหละ ลูกก็แย่แล้ว เพิ่นว่าสิเป็นคนลาวเลย
นั่นเลย ขยันเลยเราก็ได้เนาะมาซอยพอเฒ่างานเฒ่าไป
ตอนเว้นตอนเว้นเพิ่นก็มาซอยมาเถากลางคืนน่ะไปบริหารหาอาหารหาอาหารลูกเป็ดอยู่สนามใต้พี่น้องที่เคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งรอบนึงแหละ
อืมมาซอยพอเฒ่า ข่อยยังบ่ทันไปนั่งอันอันลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อได้ <laughs> มื้อแรงวะ
เอาเข้าไปสนามบนโลก เอาแล้วครับไปที่ก่อนบนโลกเราเอาไม่เจอโต้
บ่ลงมีซ่องอันซ่องเจ้าซ่องนางใหญ่แล้วก็ซ่องอัน
เราหน่อย
สาวอ้นน้อย ซ่องข่อยยังบ่ได้ถ่ายจักเทื่อได้
นะนี่จะไปอยู่ สนุกไปสนุกคนละ
<laughs>
เราเล่นเนาะ ฮ่าฮ่า
โซนด้านหลังก็ยังบ่ทันโบกเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นสิเอาข้างในห้องซะก่อนแล้วก็จังลามมาฮอดอัน ทางเฮือนครัวกับ ห้องน้ำเลยจ้า ตรงนี้ก็ สิได้ก่อออกไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวซะก่อน <laughs> อ้นขอให้เฮือนตัวใหญ่นี่มันแล้วซะก่อนจังสิได้ก่ออยู่ดอกเพราะว่าเพื่อเฮาตากผ้าตากแพรดังพื้นดังไผมันยันควันเขาเฮือนคือพี่น้องว่าแล้วขอบมกขอบใจสู่สู่สู่ขู่สู่คนเด้อจ้าที่ เม่นมาให้กำลังใจทางช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวอันนี้เป็นช่องอันน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้าเด้อโอนกลับมาเป็นมือกล้องให้ เบิ่งเบิ่งทางใดก็ได้เด้อจ้าเบิ่งช่องน้องนัดก็ได้แทนที่ว่าถ่ายถ่ายเฮือนถ่ายซ่านนี่นะเพราะว่า ถ้าช่องอ้นบ่ได้ถ่ายก็สิมาช่องอัน น้องนัดพ่อหวันแม่น้อยจ้า นี่ก็ด้านหน้าลบเล็บก็ยังบ่ทันได้ใส่พี่น้อง <laughs> ให้สร้างเพิ่นเตรียมโบยสั่งเรียบร้อยซะก่อนอ้นจังสิได้ไปซื้ออันอันของมาอัน มาลบสังกะสีหม่องนะฮะนะนั่น อ้นยังคิดอยู่ว่าอันตรงนี้มันเป็นสีฟ้าแล้วคันแม่นเอาสีฟ้ามาทึบมันก็สิทึบอีกคันแม่นเอาสีขาวมาใส่ อันตรงลบนี่เอาสีขาวใส่ผัด มันมันสิบ่งามเด้ พี่น้องว่าจังใดฮะ เพราะว่าทำสมมุติว่าอันขอบขอบขอบมันอ้น ลืมคิดไปว่ามันต้องเอาสีตัดกันหั้นนะแม่นว่าเอาสีน้ำตาลหรือว่าสีขาวนี่ สีงามสีงามกว่านี้อยู่บัดนี้ผัดได้ใส่สีฟ้าไปแล้ว ผัดลบเฮาผัดสิเป็นสีหยังเนาะ <laughs> ก็เลยมันอันนั้น คิดเสียดายตัวนี้มันผัดได้ติดไปสีฟ้าคือกันกับ สังกะสีเฮาแล้ว ย่านได้เอาสีคือกันอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็คิดบ่สอดถึงตัวนี้หั่นแหละ ให้แม่นเอาสีตัดกันนี่สีงามเลยแหละ แต่ว่าส่วนสีทาบ้านนี่อ้นสิเอาสีควันบุหรี่เด้อจ้า สีควันบุหรี่แล้วก็ขอบหน้าต่างนี่ก็สิใส่เป็นสีขาวหั่นแหละ นี่ก็โซนทางข้าง เฮือน ถ้าผู้ใดสนใจสร้างอันทางนี้ก็ ติดต่อได้เด้อจ้างานรวดเร็วจ้า ทางหลังบ้าน ทางของน้ำก็ยังบ่ได้แตะต้องเฮ็ดแนวใดเลยเพราะว่ามันฝนตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเร่งเอาแต่โบกอย่างเดียว ฝนตก ทางหลัง นี่อ้นสีได้ให้สร้างมายิง น็อตตื่มเพราะว่าตอนพายุมานี่มันสังกะสี ติงเลยแหละพี่น้องปุ๊บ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 เลยแหละอยู่นี่นะ สิให้สร้างมายิงทุกร่องเลยทุกร่องที่ว่ามันเป็นร่องนะพี่น้อง บ่อยากแน่นหนาปานใด ดีคือกันแบบมันได้ให้เฮาติแล้วก็ อันพอันไปพายุมาลมมานะแล้วก็สร้างก็สิได้มาซ่อมไล่ยิงให้เบิดเลย บอกให้สร้างยิงตื้มนะพี่น้อง พายุมาบางหนึ่งเดี๋ยวย่านสิตายเพราะว่าเฮือนเฮาบ่ทันใส่ลบเลยย่าน มันปืดนั่นแหละ คิดเบื้องต้นไม้นี่จนเอ็นจนยังเบิดละเมื่อวานนี่ มือวานมือมือวานซืนเนาะมือพายุเขามือแรกนะ น้องลุงสบายดีแน่ลูกสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง ว้าวเบิ้ง สบายดีป้าลุง เอฟ ซี บอกแม่มาว่าจังซี่ได้
สบายดีป้าลุง
<laughs> บ่ถนัดเว้าได้สบายดีป้าลุงนี่วะ แล้วก็น้องนัด น้องนัดแสดงเป็นแม่นะจ้า
แม่น่าจะต้องสบายดีป้าลุง
<laughs> อ่ะสบายดีป่าลุง
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
<laughs> พ่อแม่พี่น้องป้าลุง นี่นะ งานสั่งนี่กะ ทางลาวเด้อทางลาวเด้อจ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อจ้าสั่งทำงานรวดเร็วจ้า สั่งหัวหน้าสั่งสั่งเป็ดเด้อจ้าเด้อ <laughs> โปรโมทสั่งไปนำเด้อจ้า ทำงานแบบว่าผักนิดเดียวเฮ็ดงานหลายๆนะพี่น้อง <laughs> มันจังแล้วไว นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านอ้นก็ได้ หนาฝนคือว่าอะไรยังรอแต่ขี้ดินนั่นแหละพี่น้องปูนได้สั่งมาใหม่อีกหนึ่งซาวกระสอบ มื้อเช้านี่รถกับข้าผู้จะเป็นลมจะลมบนเลยทางทางเขาเละเลยแหละหนาฝนนี่ เปื้อนได้ลูก บาวันกะหิวปูน <laughs> น้องนัด
คลิปนี้น้องนัทขอลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณถูกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า ฝากช่องพ่อหวานพีเคจ้า
น้องลุงลาพี่น้องนะลูก ลาไปก่อนเด้อป้าลุงว่ะสิ
ลาไปก่อนเลยจ้าป้าลุง
บายบาย
คลิปนี้น้องลุงก็ลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าแล้วก็ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดียวด้วยจ้าบ๊ายบาย
ฝากช่อง
ไปพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้า พี่น้อง